สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งและสองทับสองทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันเช่นเคยครับกับครูนครมาชาตรีนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเรียนวิทยาศาสตร์กันนะครับเราจะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยครับ สำหรับวิชานี้นะครับเราก็จะมาเรียนในหน่วยที่หนึ่งนั่นก็คือการแก้ปัญหาอย่างง่าย ซึ่งจะมีสองเรื่องหลักๆนะครับก็คือหนึ่งคือการค้นพบปัญหาสองคือการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับ การค้นพบปัญหาในชีวิตประจำวันของเรานักเรียนเคยพบเจอกับปัญหาต่างๆในชีวิตไหมครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงินปัญหาเรื่องความรักปัญหาเรื่องส่วนตัวต่างๆนานานั่นแหละครับนักเรียนคนเราทุกคนล้วนจะต้องพบเจอกับปัญหานะครับในการใช้ชีวิตปัจจุบันนะครับแต่อยู่ที่ว่าเรานั้นจะมีวิธีการแก้ปัญหา ได้อย่างไรนะครับแก้ปัญหาได้ ทางออกที่ดีที่สุดหรือไม่นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมาทำความเข้าใจกับปัญหากันก่อนนะครับมาที่การรู้จักปัญหาหรือการเข้าใจปัญหานั่นเองนะครับปัจจุบันนี้มีปัญหามากมายครับปัญหารถติดปัญหาฝนตกน้ำไม่ไหลอากาศร้อนหรือว่าง่วงนอนในขณะที่เราเรียนหนังสืออ่ะ เมื่อเราพบปัญหาแล้วเราก็ต้องหาให้ได้ครับว่าสาเหตุของปัญหานั้นมาจากอะไรอย่างเช่นว่าเราง่วงนอนขณะที่เราเรียนหนังสือ นั้นก็จะอาจจะมีสาเหตุมาจากเราเข้านอนดึกเพราะเราเล่นเกม เราเข้านอนดึกเพราะเราทำนู่นทำนี่นั่นแหละครับคือสาเหตุของปัญหา และเมื่อเรารู้สาเหตุเราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับนักเรียนเราก็ต้องเริ่มจากการที่เรานั้นจะต้องพิจารณาปัญหานั้น ให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างปัญหาที่เกิดนั้นเกิดขึ้นจากใครเกิดขึ้นจากเราหรือเกิดขึ้นจากคนอื่น สามารถแก้ได้ที่ตัวเราเองเลยไหมนะครับ สอง การวางแผนแก้ไขปัญหา และทำไมเราถึงจะต้องวางแผนแก้ไขปัญหาครับ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราวางแผนแก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็จะได้ทางออกที่ดีที่สุดและก็จะได้ทางออกที่รวดเร็วที่สุดถ้าเกิดว่าเราไม่วางแผนเราก็อาจจะแก้ปัญหานั้นโดยแบบงูงูปลาปลาครับนักเรียนก็แก้ไปตามสถานการณ์เลยบางทีผลที่ออกมามันอาจจะไม่ถูกต้องและอาจจะไม่ดีที่สุดนั่นเองครับ ครับมาดูการ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับยกตัวอย่างหนึ่งข้อนั่นก็คือ จะทำยังไงให้นักเรียนชายเนี่ยแต่งกายไปโรงเรียนให้รวดเร็วที่สุดเลยครับ อ่ามาดูการมีอะไรบ้างเราก็ต้องทำการวางแผนก่อนว่าขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะใส่เสื้อใส่กางเกงก่อนนะหลังจากนั้นใส่เข็มขัด สามก็จะใส่ถุงเท้า สี่ใส่รองเท้า สุดท้ายเราก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายเราว่ามีตรงไหนบกพร่องไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราข้ามขั้นตอนครับนักเรียน อย่างเช่นว่าเราไม่ได้มีการวางแผนนะ เราก็จะใส่ใส่อะไรก่อน ถ้าเกิดเราใส่กางเกงก่อนนักเรียน ถ้าเราใส่กางเกงก่อนปุ๊บ แล้วเราค่อยมาใส่เสื้อ เราก็ต้องถอดกางเกงเพื่อเอาเสื้อใส่ในกางเกงจริงไหมครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีการวางแผนก่อนว่าเราจะต้องใส่เสื้อก่อนนะ แล้วก็ใส่สวมกางเกงทับเสื้อนั่นเองนะครับ จึงจะได้ทางออกที่ดีที่สุด และก็รวดเร็วที่สุด เราก็จะไปโรงเรียนได้เช้านะครับ ไม่ไปสาย ครับ ต่อไปมาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็จะมีหลายวิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งคือการลองผิดลองถูกนะครับ ลองไปเลยครับ ไม่ว่าผลจะออกมาผิดหรือถูกนะครับ ขอให้เราได้ลองทำ อ่า มาช่วยเจ้าเต่าทองตัวนี้ครับ ให้ออกไปจากเขาวงกตนี้ให้ได้ไปสู่ทางออกนะครับ เราก็ลองลากเส้นไปเลยครับ อ่า ลองลากไปเลย ถ้าเกิดผิดก็แค่เริ่มใหม่ครับ ถ้าเกิดว่าถูกโอเค ก็เป็นกำไรกับเรา เราก็ลองลากไปครับ อ่า ลากไป อ่า เจอทางออกแล้ว โอเค เต่าทองออกจากเขาวงกตได้แล้ว แค่นี้ครับ นี่คือการลองผิดลองถูก ถ้าเกิดว่าเราลองผิด เรามาเจอทางตันตรงนี้ เราก็แค่ย้อนกลับไปครับ ไปเริ่มต้นใหม่แค่นั้นเอง ข้อที่สองนะครับ ใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุซึ่งกันและกัน อ่า อย่างเช่น นี่ครับ มีเลขสอง มีเลขสี่ แล้วก็เลขอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็แปด สิบ เรามาดูความสัมพันธ์ของตัวเลขชุดนี้กัน สองไปสี่ สองห่างกับสี่อยู่ กี่จำนวนครับ ห่างอยู่สองใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นบวกสอง แล้วก็จะได้สี่ แล้วก็แปดกับสิบล่ะ ก็สิบลบแปดก็ห่างกันอยู่สอง แปดก็ต้องบวกสองจึงเท่ากับสิบ ดังนั้นตัวเลขนี้ล่ะ สี่ก็ต้องบวก บวกสองใช่ไหมครับ บวกสอง สี่บวกสองเท่ากับหก แล้วหกบวกสองเท่ากับแปดไหม หกบวกสองก็เท่ากับแปด อ่า เลขตัวนี้จึงเป็นเลขหกนั่นเอง เนี่ยครับ เราก็ต้องหาความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์ของตัวเลขชุดนี้สัมพันธ์กันยังไง นั่นก็คือเป็นเลขคู่นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ว่าไปนะครับ ต่อไปข้อสามคือการขจัด การขจัดก็คืออาศัยความสัมพันธ์จากข้อที่สองเลยครับ แล้วพยายามข-ขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างเช่นว่า อันนี้เป็นเลขศูนย์ แล้วเลขเลขหนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่าตัวเลขข้อใดผิด อ่า ตัวเลขข้อใดผิดนะครับ เราก็ตัดตัวเลขที่ไม่ใช่เลขคู่ออกไปครับ นั่นก็คือเลขหนึ่ง แล้วก็ขจัดมันออกไปเลยครับ ตัดปัญหาออกไป ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งนั่นเองที่ผิดนะครับ ศูนย์แล้วไปสอง สี่ หก แปด สิบ นั่นเองนะครับ นี่แหละครับคือการขจัดนะ มาครับครูมีโจทย์ให้นักเรียนลองทำหนึ่งข้อนะครับ ให้นักเรียนลองวาดภาพในตำแหน่งที่หายไปและบ่งบอกว่าเหตุใดจึงเกิดเป็นภาพนั้นนะครับ อันนี้คือภาพนะครับ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ให้หาว่าภาพที่สี่เนี่ยจะเกิดภาพแบบไหนนะครับ อ่า ดูนะครับ วงกลมเนี่ยมีส่วนที่หายไปอยู่ตรงนี้ ส่วนที่หายไปตรงนี้นะครับ ส่วนที่หายไปคือตรงนี้ ภาพต่อไปส่วนที่หายไปจะอยู่มุมไหนนะครับ อ่า ให้นักเรียนลองวาดดูนะนะครับ ครูมีตัวเลือกให้นักเรียนเลือกครับ อ่า จากข้อเดิมเลย นี่ครับ ตัวเลือกข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อสาม นักเรียนคิดว่ารูปถัดไปเนี่ย รูปที่สี่นะครับ นักเรียนจะเป็นรูปไหน รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม นักเรียน นักเรียนลองตอบคำถามครูในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องเขียนชื่อ ไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้น ตอบแค่ว่าตอบข้อหนึ่ง ข้อสอง หรือข้อสามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปเลย ไม่ต้องเขียนชื่อ ไม่ต้องเขียนนามสกุล ห้องอะไรไม่ต้องเขียนทั้งนั้นนะครับ ตอบแค่ข้อหนึ่ง ข้อสอง หรือข้อสาม แค่นั้นเองนะครับ สวัสดีครับ